สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพบกันตอนสายๆหน่อยครับ ก็มีเรื่องที่จะคุยกันนะครับว่าตอนนี้ขมักเขม้นพอสมควรแล้วครับ เพราะว่าเหมือนไฟลนก้น ถ้าไม่เร่งถ้าไม่เร้า ก็ไม่จัดการก็ไม่ทำอะไรเลยนะฮะหลังจากมีข่าวที่ DSI ครับรับเป็นคดีพิเศษในเรื่องการเลือกตั้งสวที่ผ่านมานะฮะมันก็มีเอกสารหลุดมีข่าวมีคลิปหลุดมาอยู่เรื่อยๆนะครับ คนที่เต้นเร่าตอนนี้ครับเหมือนไฟลนก้นก็คือกกต.ไม่ว่าจะเป็นประธานกกต.อย่างเช่นอิทธิพรบุญประคองนะฮะหรือเลขาธิการกกต.เองนะครับแสวงบุญมีนะครับบุญทั้งนั้นครับแต่หลังๆเนี่ยมันน่าจะบุญไม่มีแล้วแหละเพราะว่าเป็นลางสังหรณ์นะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ตอนแรกบอกว่า DSI นี่ครับไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำคดีพวกนี้ แต่ตอนหลังนี่ครับเสียงตบมือสนั่นหวั่นไหวครับเสียงกองเชียร์ที่อยู่รอบข้างพี่น้องประชาชนบอกว่ากกต.นี่ครับไม่ทำงานล่าช้าสมควรแล้วที่มี DSI เนี่ยครับมารับงานอีกส่วนหนึ่งครับ เหมือนเป็นยาชูกำลังให้กกต.ครับ ไม่ใช่บอกว่ากกต.อยากทำงานนะกกต.จะอยู่ไม่ไหวเลยครับ เพราะเรื่องต่างๆมันลุมเล้าเข้ามาสุมที่กกต.นี่แหละนะฮะเคยทำงานแบบสบายๆครับใครจะผิดใครจะถูกก็เรื่องของกูนะฮะใครจะโกงก็เรื่องของกูประมาณนั้นครับใครจะมายุ่งย่ามไม่ได้กับงานของมันสุดท้ายครับ DSI รับเรื่องนี้ขึ้นมาครับทั้งประธานทั้งเลขาธิการโอ้โหนะออกมาให้สัมภาษณ์กันครับบอกว่าเร่งอยู่ตั้งธงอยู่ตั้งเรื่องอยู่ครับมีการสอบสวนอยู่นะครับแต่ประเด็นอย่างเงี้ยพี่น้องจะเชื่อได้ขนาดไหนล่ะครับ ที่มีกกต.ภาคส่งรายงานมาที่กกต.ใหญ่ในกรุงเทพมหานคร ได้รับคำตอบจากนายแสวงบุญมีข่าวเขาว่าอย่างนี้นะฮะเขารายงานบอกว่ามันมีการนะครับ มีการไม่ชอบมาพากลพูดง่ายๆมีเงื่อนงำในการเลือกตั้งสวที่ผ่านมาเขาก็บอกวิธีการครับ ส่งมาที่กกต.ใหญ่ ปรึกษากกต.ใหญ่ เชื่อไหมครับ ข่าวที่ออกมาเนี่ย กกต.ใหญ่บอกว่ารู้แล้วจะทำยังไง รู้แล้วก็สู้เขาไม่ได้หรอก นี่ครับ คนกินเงินเดือนเป็นแสนครับ คนกี่คนล่ะครับกกต.ที่กินเงินเดือนภาษีพี่น้องประชาชนอยู่ครับ นี่คือความหวังครับ ความหวังของคนทั้งประเทศ ว่าเลือกพวกนี้เข้าไปแล้วครับจะไปดูแลการเลือกตั้ง ให้มันขาวสะอาด ให้มันบริสุทธิ์ผุดผ่อง เพื่อจะได้สสดีๆเพื่อจะได้สวดีๆเข้าในสภาผู้แทนราษฎร แต่การเลือกตั้งวุฒิสภาที่ผ่านมาเนี่ยครับเขารายงานมาแล้ว นายแสวงบุญมีเนี่ยครับที่เป็นข่าวมาเนี่ยบอกว่ารู้แล้วจะทำยังไงสู้เขาไม่ได้หรอก ปล่อยผ่านอย่างนั้นนะครับ ตกลงมึงเข้ามาทำไมครับ เปลืองภาษีเปลืองน้ำข้าว เข้ามาทำไมครับ คุณต้องมีหน้าที่ดูแล การเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่น การเลือกตั้งสภาใหญ่หรือสภาสูงที่เขาเรียกกันมา แต่นี่ฮะ พี่น้องประชาชนเขาหมดอะไรตายอยากครับจากคำพูดแบบนี้ครับ ที่มันหลุดออกมานี่ครับ แต่ก่อนไม่ทำอะไร พอภัยจะมาถึงตัวเองครับบอกว่าทำแล้ว กำลังทำอยู่ นั่นหมายความว่าถ้าไม่มีใครกระชุนถ้าไม่มีใครจี้มาข้างหลังเนี่ยครับ มึงก็อยู่เฉยๆตามสบายกูครับ พวกกูนี่คือสุดยอดแล้วครับ เป็นผู้ที่มีหน้าที่แต่ไม่ทำหน้าที่ครับ นี่คือแสวงบุญมี ที่ออกมาพูดกับกกต.ภาคครับ สื่อทุกสื่อเขามาพูดเรื่องนี้ครับ นั่นหมายความว่าการเลือกตั้งแต่ละครั้งแต่ละคราเนี่ยครับมันมีพรรคมีพวก จะทำอะไรก็ได้จะซื้อกันโครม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 ก็ได้ เขาไม่ได้กลัว เพราะว่ากกต.ไม่มีน้ำยาไง ทำงานได้แค่นี้ ไม่แสวงหา ไม่เหมือนชื่อเลยครับ แสวงบุญมีนี่ครับน่าจะบุญไม่มีแล้วแหละ แม้กระทั่งประธานกกต.เองครับอิทธิพรบุญประคองนี่ครับ บุญมีกับบุญประคองนี่ไม่น่าจะรอดแล้วแหละ ผมบอกแล้วไงว่า ผมทำคลิปก่อนนะบอกว่า กกต.เนี่ยเป็นเจ้าภาพในทุกเรื่อง แต่ไม่ทำอะไร ใครมาแตะไม่ได้ใครมาทำด้วยก็ไม่ได้ครับหวง นั่นหมายความว่าไงครับ คุณต้องการที่จะปกปิดความผิดของพวกที่กระทำไว้แล้วครับ เจตนาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ นี่คือเหตุผลครับที่พี่น้องประชาชนก็ถามครับ เสียงตบมือดังๆเนี่ยครับ ให้ DSI ให้พี่อ้วนภูมิธรรมเวชยชัย ให้ทวีสอดส่อง รัฐมนตรีครับ และสุดท้ายจะเป็นยังไงครับ สุดท้ายคือ ตอนนี้กกต.นี่เร่งเร้ากกต.นี่ครับ อยู่ไม่ได้แล้วครับผวา กกต.ก็คือหน่วยงานที่รับผิดชอบในการเลือกตั้ง ให้บริสุทธิ์ผุดผ่องครับ คือคดีต่างๆนี่ครับ ส่งให้กกต.แล้วครับมันหมดความหวังจริงๆครับ หมด พี่น้องประชาชนอยากเห็นความสะอาด อยากเห็นคนที่สะอาดคนปลอดต่างๆนี่ครับเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎร แต่หามันงั้นไม่ได้ครับ คนที่รักษากฎหมาย คนที่ดูแลในการเลือกตั้ง กลับออกมาพูดแบบนี้ครับ มันก็มีอย่างเดียวล่ะครับคือคุกอย่างเดียว เนี่ย ผมถึงบอกว่าเขาเชิญมา ให้เขา มาคุยกันครับ มาที่ DSI เนี่ยครับที่คณะกรรมการเนี่ย เขาประชุมกัน แต่ไม่มาครับ ถือยศถือศักดิ์ บอกกูนี่มีอำนาจมึงไม่มีอำนาจมึงจะมาเอาอำนาจอะไรมาเชิญกูครับ เขาขอความร่วมมือครับ และจะเป็นจะตายครับ ส่งเอกสารมาให้เขา เขาก็ตัดสินเลยครับ ที่จริงเนี่ยเขาจะตัดสินอยู่แล้วครับ เขาต้องระมัดระวัง เดี๋ยวจะไปข้ามสายงานเดี๋ยวจะไปข้ามหน้าที่ เดี๋ยวจะมีปัญหาครับเขาก็ส่งหนังสือสอบถามไปที่กกต.ก่อนครับเขาไม่ได้ข้ามระเบียบการเลยครับ เขาถามบอกว่าพี่ ผมจะทำอย่างนี้อย่างนี้ มันได้ไหมหรือพี่จะรับไปในส่วนนี้ส่วนนี้ เนี่ยนี่คือหน่วยงานรัฐครับเขาให้เกียรติขนาดนั้นแต่พวกมึงเองเนี่ย ถือยศถือศักดิ์ แต่ที่จริงน่ะไม่ได้ถือยศถือศักดิ์หรอกมึงถืออะไรไว้ยังไม่รู้เลย พี่น้องถามบอกว่ามึงถืออะไรไว้มึงปิดอะไรไว้ตอนนี้ครับ จากเป็นผู้ที่จับ เขาเรียกว่าจับการคดโกงในการเลือกตั้งครับ กลายจับมาเป็นผู้ต้องหาผู้ถูกกล่าวหา จากเรื่องนี้ ผมบอกเลยครับผมพูดมาไม่มีผิดจริงๆครับ เรื่องนี้ครับมันเกิดขึ้น ตั้งแต่มีโปรแกรมเมอร์ มีการ training มีการเข้าคอร์ส เพื่อจะให้ได้มาครับ เพื่อจะให้ได้มาสวที่ต้องการ ปรากฏว่าเข้าเป้าหมด และล่าสุดครับ ผู้ติดตาม นะ หรือผู้ ติดตามสวเนี่ยครับ ก็มีเรื่องเกิดขึ้นครับ ต่อคนนะ 70,000 กว่าคน 70,000 กว่าบาทครับ เอาเงินเข้ากองกลาง นี่เป็นข่าวมาเหมือนกันครับ เอาเงินเข้ากองกลาง โอนกลับไปกับนายทุนครับ นี่ ผมถึงบอกว่านี่คือมันปล้นประเทศครับ ปี100 กว่าล้านเนี่ย เดือนหนึ่ง10 กว่าล้าน ผู้ช่วยสวนะ เห็นไหม มันเป็นขบวนการครับมันเป็นแก๊ง ปล้นบ้านปล้นเมืองครับ ผมพูดแต่ที่เทปแรกที่ผมพูดเรื่องนี้ครับ ผมก็บอกว่าผมรอ ว่า DSI จะรับเรื่องนี้ไหมครับผลสุดท้าย DSI รับเรื่องนี้ครับ นั่นหมายความว่าบ้านเมืองของเราครับจะได้เปิดกระโหลกพวกนี้สักทีครับ จะดึงหน้ากากพวกนี้ที่มันโกงบ้านโกงเมืองมานัดแรมปีแรมเดือน พวกนี้ครับ เราต้องเข้าใจแล้วว่ารัฐบาลเนี่ยทำยากมากทำงานยากมากครับ พี่น้องเชื่อไหมล่ะ ว่าทำงานยากมากครับ แม้แต่คนอยู่ที่ข้างๆรัฐบาลเองนี่ก็มีปัญหา สุดท้ายครับรัฐบาลค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์ออกค่อยเคลียร์ออกทีละประเด็นครับ ไม่ว่าจะเป็น3 ป.นี่ตอนนี้ครับ เขากำลัง ถ้ากลุ่มนี้เป็นเสร็จนะรัฐบาลจะทำงานง่ายมากขึ้นครับ หมายความว่ารัฐบาลเขาไม่ได้อยู่นิ่งครับและเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจว่าเขาจะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน เนี่ย พี่น้องประชาชนดีใจครับ เห็นข่าวนี้แล้วดีใจครับ ตอนนี้ ฟีดข่าวแต่ละ YouTube แต่ละช่องทางครับ กกต.ออกมาพูดกกต.ออกมาสัมภาษณ์เหมือนตัวเองทำงาน นั่นหมายความว่ายังไงครับเขาเรียกว่าหนีตายไง หนีตาย แต่ขาสั่นอยู่ตอนนี้ครับ ต้องบอกว่าทำให้เต็มที่ครับไอ้ลากคอไอ้พวกนี้ครับ ไอ้พวกที่มีหน้าที่แล้วไม่ทำครับปล่อยปละละเลยอย่างนี้ฮะ ทำจริงครับรับเรื่องมาจริงเอามาดองไว้เอามานอนกอดไว้ครับ เขาเรียกว่าปล่อยปละละเลยครับไม่ใส่ใจในหน้าที่การงานครับ สมัยก่อนกกต.นี่ติดคุกหลายคนนะ สมัยนี้เราจะได้เห็นว่ากกต.จะติดคุกบ้างละ นะฮะ จะติดคุกบ้างละครับ เห็นไหม โดดกันเคียงกันหนีสนะ เขาเรียกว่าจ้าละหวันครับไม่ว่าจะเป็นสวครับ หาที่พึ่งแล้ว หาทางหนีแล้วหาทางต่อรองหาทางเจรจาแล้วครับ ผมบอกไว้เลยครับเรื่องนี้ครับต่อรองไม่ได้ ถ้าต่อรองเองครับ ใครจะมาต่อรองเรื่องนี้ครับเสียคน เสียพรรคผมบอกเลย พรรคเพื่อไทยก็ไม่เอา นี่คือบริบทที่เขาจะเกิด นี่คือบริบทที่เขาจะชี้แจงและก็จะทำความจริงให้ปรากฏต่อสังคม ว่าสิ่งที่เขาโดนอยู่ทุกวันนี้ครับ สิ่งที่ฝ่ายค้านโดนสิ่งที่เพื่อไทยโดนมาตลอดนะครับมันเป็นเพราะพวกนี้ไง สภาสูง ร่วมกับ หน่วยงานนะองค์กรอิสระต่างๆนี่แหละครับที่ทำให้บ้านเมืองปั่นป่วนอยู่ทุกวันนี้ เราเคยเป็นม็อบครับ ไปที่กกต.ไปที่ปปช.เราไปครับ ไปแม้กระทั่งศาลรัฐธรรมนูญ เรารู้ว่าจุดมันอยู่ตรงนี้ครับ มันไม่ได้อยู่ที่กวน อุยกูกลับบ้านครับ เรื่องของประเทศมันอยู่กับพวกนี้ครับ คุณมองประเด็นไม่ถูกเลยครับ มันไม่ได้อยู่กับคนที่ลี้ภัยคนที่หนีเข้ามานอกประเทศเขากลับบ้านครับ ประเทศไทยเนี่ยครับมันวุ่นวายอยู่กับพวกนี้ พวกนี้ทำให้มันเกิด พวกนี้ทำให้เรื่องต่างๆนี่ มัน ทำลายประเทศอยู่ตอนนี้ คุณไม่รู้เหรอครับ คุณทำไมไม่ให้กำลังใจรัฐบาลล่ะครับ คนทำงานนี่ครับ นี่คือเหตุผลที่ผมออกมาพูดวันนี้ครับ หลายคนบอกหนุ่มเสรภูมินี่ครับเป็นนายแบกครับ คือ ตอนนี้ ผมถามฮะ คุณเอาหน้าไหนมาเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนี้ ถามหน่อย ถ้าคุณล้ม พรรคเพื่อไทยได้ครับ แม้รัฐบาลแตกกันครับ คุณจะเอาอำนาจอย่างอนุทินชาญวีรกุลมาเป็นนายกรัฐมนตรีเหรอ แม้จะไปผสมพันธุ์กับพรรคประชาชนก็แล้วแต่ครับ หรือรวบรวมพรรคอื่นมารวมกันก็แล้วแต่ครับ คุณเอาได้เหรอ คุณรับได้เหรอ ในเมื่อข้างหลังนี่คุณก็รู้อยู่แล้วว่ามาด้วยอะไร เสียงที่มันเพิ่มขึ้นนี่เพราะอะไรครับ คุณรับได้เหรอ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณเลวกว่าเขาครับต้องบอกไหมคุณเลวกว่าเขาทั้งที่คุณรู้ว่านั่นคือของเน่า ของเหม็น ถึงได้ออกมาพูดนะครับ ใครจะด่าจะว่าผมก็แล้วแต่ครับว่าผมเป็นนายแบกรัฐบาล ผมยอมรับครับผมอยากให้รัฐบาลนี้ทำงาน ผมรู้ว่าปัญหามันเกิดขึ้นเพราะอะไรครับ เหลียวซ้ายแลขวาครับระวังซ้ายระวังขวานี่คือรัฐบาลชุดนี้ครับ ต้องทำอะไรโดยระมัดระวัง ม็อบก็มี ไอ้คู่ต่อกรก็มี นะครับ จองกฐินกันอยู่ทุกวี่ทุกวันครับพูดกันอยู่ทุกวี่ทุกวัน ผมถึงบอกว่าผมนี่แหละครับเป็นสื่อคนหนึ่งที่จะส่งกำลังใจให้กับรัฐบาลที่ทำงาน จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ครับ ให้มันสำเร็จรุ่ล่วง ก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ